สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เขมรสุดช็อก แข่งมา แปด วัน ศูนย์ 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 ยังไม่มีเลยสักกะเหรียญ ลาวยังแซง วงเล็บมี สี่สิบห้า ชาติเข้าร่วม แข่ง สิบเก้า กันยายน ถึง แปด ตุลาคม ชิง สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ทอง ไทยนั้นส่งนักกีฬามากสุดเป็นอันดับที่หนึ่ง คือ เก้าร้อยสี่สิบ รองลงมาคือจีน เก้าร้อย เจ้าภาพลงทุนงบ สี่จุดเก้า หมื่นล้านบาท เขมรบอกเน้นเข้าร่วม ไม่เน้นเข้ารอบ ข่าวว่าตกรอบคัดเลือกหมดเลย ขยี้ขยี้ ซึ่งตารางเหรียญนะครับ มีดังนี้ อันดับที่หนึ่ง ประเทศจีน ได้เหรียญทอง เจ็ดสิบหก เหรียญเงิน สี่สิบสาม เหรียญทองแดง ยี่สิบเอ็ด รวมเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ อันดับสอง เกาหลีใต้ ทอง สิบเก้า เงิน สิบแปด ทองแดง สามสิบสาม รวม เจ็ดสิบ อันดับสาม ญี่ปุ่น ทอง สิบห้า เงิน ยี่สิบเจ็ด ทองแดง ยี่สิบสี่ รวม หกสิบหก อันดับสี่ อุซเบกิสถาน ทอง หก เงิน สิบ ทองแดง สิบสอง รวมเป็น ยี่สิบแปด และอันดับที่ห้า ประเทศไทย ทอง หก เงิน สาม และทองแดง แปด รวมเป็น สิบเจ็ด ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า ไหนบอกว่ากุนขแมร์มีจัดปีถัดไป ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ลาวยังมีหนึ่งเหรียญเขมรไม่มี ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ลาวยังมีเหรียญเลย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าโบกตอและกุนขมับ แข่งวันไหนครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เป็นกีฬานอกมวลมนุษยชาติครับ จะจัดทั้งทีจะได้แค่เขมรชาติเดียวครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ได้ขึ้นเครื่องไปกันหรือเปล่า หรือพายเรือไป ไปไม่ถึงจีนสักที ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ไทยนี่น่ะ ตัวตึงอาเซียนจริงๆ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เวียดนามไปอยู่อะไรตรงนั้น ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ระดับเอเชียนเกม เขาไม่มีแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน เหมือนการแข่งขันกีฬาซีเกมที่เขมรนะ เขมรน่ะถนัดแต่กีฬาพื้นบ้านเท่านั้น ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า พี่จีนแกทำไมเหรียญทองนำชาติอื่นขาดลอยจัง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเหมือนไม่ได้อยู่ asia ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า รอแข่งกีฬาเต้นรำโบกตออยู่เหรียญทองแน่ๆถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าอย่างเดียวที่จะได้เหรียญทองก็คือดมกาวอะดมกาวชายเดี่ยวดมกาวหญิงเดี่ยวดมกาวรุ่นผสมดมกาวรุ่นจิ๋วอายุไม่เกินสิบห้าปีเงี้ย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าอยากรู้เขมรส่งนักกีฬาไปเอเชียนเกมครั้งนี้กี่คนถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเขมรแซงที่หนึ่งไปไกลเลยไม่เห็นตารางครับถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ากระจอกบอกเจ๋งแผนโอนสัญชาติเหลวหมดคนในประเทศก็จนปัญญาพัฒนาฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเครื่องซักผ้าที่บ้านเสียหรือเปล่าครับขยี้จังฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ฟอร์มตอนซีเกมหายไปไหนถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าตื่นได้แล้วเขมร ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับเขมรบุกเพจยูเนสโกแล้วทุกคนเขาสติยังดีกันอยู่ไหมต้องการเรียกร้องอะไรก่อนพร้อมใจกันคอมเมนต์ติดแฮชแท็กเอ๊ะหรือว่าจะเป็นเพราะวัดภูม่านฟ้าของเราหรือเปล่าถึงทำให้น้องเหมนร้อนได้ขนาดนี้ ซึ่งเนื้อหาดังกล่าวนะครับก็สอดคล้องกับข่าวนี้ครับวัดภูม่านฟ้าไทยสร้างมาซะสวยเขมรเลยว้าวุ่นเลยล่ะทีนี้ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักข่าวเขมรรายงานว่านายสมแมปรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศและโฆษกกระทรวงวทนแห่งประเทศเขมรได้ให้สัมภาษณ์ต่อกรณีวัดภูม่านฟ้าอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสโซเชียลออกมาวิจารณ์รัฐบาลอย่างหนักถึงความเพิกเฉยที่รัฐบาลเขมรไม่สามารถดำเนินการสั่งหยุดการก่อสร้างได้เนื่องจากประชาชนมองว่าวัดไทยก๊อปปี้นครวัดนั้นสรุปพอสังเขปได้ว่า ดอกเตอร์สมแมปกล่าวต่ออีกว่าในฐานะช่างเทคนิคเรายืนหยัดจนถึงขั้นทำงานอย่างใกล้ชิดกับพวกเขา แม้ในบางรูปแบบที่เรานั้นจะร่วมมือกับพวกเขาได้ ยากก็ตามโดยทั่วไปนั้นงานด้านเทคนิคงานการทูตเราทำงานโดยตรงในด้านของการวิจัยเราใช้ผู้เชี่ยวชาญทุกประเภทผู้เชี่ยวชาญด้านอังกอร์สถาปัตยกรรมวิศวกรรมเราใช้ทั้งหมดในนามกระทรวงงาน ใกล้ตัวมากแต่ถ้าเราบอกว่าไม่ได้ลอกเลียนแบบเราก็ยังไม่ได้ชัดเจนเพราะงานที่พวกเขากำลังทำในพื้นที่โดยรอบนั้นเพิ่งทำมาได้ระยะหนึ่ง และพวกเขาก็ทำกำลังทำมันบนดินแดนของตนเองและผ่านทางคณะทูต เรื่องนี้นะครับถูกตรวจสอบตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กระทรวงไม่เคยนอนใจ เราทำงานอย่างหนักด้วยเทคโนโลยีผ่านสถานทูตไทยและสถานกงสุลเขมรที่จังหวัดสระแก้ว โดยครั้งนั้นเราขอแปลนวัดมาดู แต่เขาไม่ให้ เราจึงนำผู้เชี่ยวชาญเดินทางไปตรวจสอบเองอย่างนอบน้อม ไม่ให้กระทบกับความสัมพันธ์ แกเป็นใครก่อน ถึงสารแหน่มาขอดูแปลนการก่อสร้างของประเทศอื่น ก็ที่ทำอยู่นี่แหละ คือการกระทบความสัมพันธ์ค่ะ ในทางการทูตเราไม่สามารถทำอะไรตามใจของตัวเองได้ และไม่อาจกล่าวหาว่าเขาก๊อปปี้เรา เพียงแค่มอง แต่จำเป็นที่ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญยืนยัน แน่ใจนะว่าเชี่ยวชาญพอ ถ้าเชี่ยวชาญจริงจะไม่เข้าตรวจสอบสิ่งก่อสร้างใหม่ที่ไม่ปรากฏส่วนประกอบของเทวสถานตั้งแต่แรกแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้พวกเขาดำเนินการไปเพียงส่วนหนึ่งบนพื้นที่ของเขาและเป็นไปตามสิทธิทางการทูต เราไม่มีหลักฐานมากพอจะกล่าวหาได้ แต่หากพบความผิดปกติในอนาคตก็จะทำการขยายผลต่อไปในทางปฏิบัติอย่างการทูตหลังจบการตรวจสอบครั้งที่สองเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งผ่านเอกสารยืนยันที่ยอมรับทั้งสองฝ่ายไปแล้ว จะไม่มีการตรวจสอบครั้งที่สาม สี่ ห้า แน่ๆค่ะ แกเอาอะไรมาพูดเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า หากถามว่าถ้าไทยก๊อปจริง เราจะทำยังไง ขั้นต้นก็ยื่นเรื่องให้หน่วย ไอ ซี ซี อังกอร์ ซึ่งไทยเป็นสมาชิกอยู่ด้วย ขั้นสูงก็แจ้งยูเนสโกมาร่วมประเมิน แต่เราต้องทำเช่นนั้นจริงหรือ เมื่อรู้ว่าจะกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแน่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดภูม่านฟ้าเป็นทรัพย์ของเอกชน ถ้าเราดำเนินการผ่านรัฐปัญหาใหญ่ก็จะเกิด นี่คือสรุปไกลๆแล้วว่าทำอะไรไม่ได้จบและแยกย้ายค่ะ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ เกี่ยวกับประเด็นเหล่านี้นะครับ คนแรกคอมเมนต์ว่าคิดว่าเขาจะเชื่อพวกมันเหรอ แต่คนไทยอย่าไปยุ่งกับมันในเพจเขานะ ปล่อยพวกมันบ้าไป ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าถ้าเขาถอนนครวัดออกจากมรดกโลกจะหัวเราะเข้าให้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เดี๋ยวหน้าหงายมาเหมือนดราม่าเพจนางงามจะขำให้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเราควรเอารูปแกะปูนข้างนครวัดและเรียกร้องให้ยูเนสโกพิจารณาและเข้าตรวจสอบนครวัดก็ดีนะคะ โดยเฉพาะที่มันโบกปูนทับชื่อของกองทัพเสียมกุ๊ก ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าอย่างฮาคือไทยสร้างเขมรเดือดร้อนเพื่อฮ่าฮ่าฮ่างงมากว่าด้วยเรื่องของวัดภูม่านฟ้าป่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ